สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะทาง
กระบะ Mitsubishi Triton Plus นะคะ รถกระบะปี 09 เครื่องดีเซล ตัวแคปสูง เครื่อง 2.5 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เลขไมล์ 187,000 กิโลเมตร เป็นรถบ้านเดิมๆ เล่มบุคคล พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สีไม่สวยค่ะ แต่ไม่ซีดไม่ด้านนะคะ เน้นใช้งานกันค่ะทุกท่านไปตามสภาพนี้นะคะ ในราคา 100,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะ รถบ้านเดิมๆนะคะ ภาษีพรบเพิ่งขาด คัสซีสวยไม่ผุค่ะ ภายในสะอาด มีเล่มพร้อมชุดโอนครบนะคะ รถอยู่ที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริง จะได้ทดลองขับพร้อมตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนกันด้วย แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ